ปิดเทอมนี้พี่พ่อกับน้องพอใจก็อยากเรียนเตะฟุตบอลกันพ่อพบเขาก็พามาที่นี่เลยค่ะ พี พี Soccer Academy เหตุมาจากตรงนี้เลย
ต้น
พี่พอก็เดินมาบอกพ่อพบว่าที่โรงเรียนกำลังจะมีกีฬาสีตอนเปิดเทอม แล้วตัวของพี่พอดเองก็ไปลงสมัครในการแข่งขันฟุตบอลเอาไว้แล้ว แม่ขวัญกับพ่อพบก็คิดตรงกันนะคะ ว่าพี่พอนั้นก็คงจะลงตามเพื่อน แต่ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ช่วงปิดเทอมก็ถือว่าหากิจกรรมให้ลูกทำสิ่งที่ทำให้แม่ขวัญแล้วก็พ่อพบนะจึ้งไปมากกว่า
แต่
ก็คือการที่น้องพอใจมาขอเรียนเตะฟุตบอลด้วยเราสองคนก็ไม่ติดนะคะ
คือ
ถ้าลูกอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาจะทำมันเป็นสิ่งที่เขาชอบ
ถ้า
และเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วก็มีความสุข เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนกันเต็มที่ แล้วน้องพอใจก็เป็นผู้หญิงคนเดียว ในกลุ่มเรียนเตะฟุตบอลในคลาสนี้นะคะ บอกเลยที่ พี พี Soccer Academy นี้เขาก็สอนน้องๆแบบเข้าใจง่าย
โค้ช
แล้วก็มีความสุขในการเรียนรู้สอนก็จะสอดแทรกไปด้วยการเล่นเกมทำให้เด็กนั้นมีความสุข
การ
มีความอยากเรียนรู้บอกโค้ชที่นี่เขาไม่ดุแล้วก็ใจดีมากๆ
ขอ
บอกได้เลยว่ารักเด็กสุดๆเลยค่ะขวัญมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับน้องพอใจเล่าให้ฟังนะคะ
แม่
ตอนเด็กๆอ่ะน้องพอใจเป็นเด็กที่ไม่ชอบใส่กระโปรงผู้หญิงมากๆ เอาง่ายเลยแม่ต้องบังคับเลยทีเดียว เพราะว่าอยากให้เขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงจริงๆอะค่ะ แต่พอยิ่งโตขึ้นความชอบของเขามันเริ่มชัดเจนมากขึ้น เขาเริ่มชอบใส่กางเกง แต่ก็มีกระโปรงบ้างนะแต่การเล่นกับเพื่อนๆหรือว่าเล่นกับพี่ๆของเขาเนี่ยมันเริ่มชัดเจนมาก
นะคะ
เพราะว่าเขาจะเล่นอะไรที่แบบเด็กผู้ชายชอบเล่นกัน เพราะว่าเขามีพี่สองคนก็คือเป็นพี่พอสกับพี่ภูมิ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เป็นผู้ชาย อาจจะทำให้น้องพอใจเนี่ยชอบไปตามเด็กผู้ชายก็ได้นะคะ แต่แม่ขวัญก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
คะ
ก็ลองให้เขาเรียนดูตามที่เขาอยากเรียน ถ้าเขาไม่ชอบก็หยุด แต่ถ้าชอบถ้าเขาอยากไปต่อก็แล้วแต่เขาได้เลย สภาพเรียนเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าดำปี๋เลย แล้วน้องพอใจกับพี่พอสเนี่ยเขาก็เดินมาบอกแม่นะคะ ว่าเขาอยากมาเรียนอีก เพราะว่าที่เนี่ยเรียนแล้วสนุกมาก ใช้เวลาในการเรียน สอง ชั่วโมง บอกเลย สอง ชั่วโมงนี้ทำให้เขามีความสุขและได้ความรู้มากเลยค่ะ